ปลาโคนใหญ่นี่บ่ได้เห็นปลานี่
นี่นี่นี่พักไป
นี่นี่นี่
อะไรนะเดี๋ยวก็ไปอยู่น่ะ
ว้าย
เอาดิ
เงินมา
คันที่โอ้ยรอยยิงมันโอ้ย
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
โอ้โอ้โอ้
บ่แม่น
ปานี้ปานี้ปานี้อยู่ในแหเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยิงไงเหรอวานแหมันยิงปลาบ่นี่
เออ โอ้โห
ได้แล้วตัวใหญ่
ตัวใหญ่อ่ะ
เปีย จังเลยอย่างนี้
สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวลอนคนโคราชคือเก่าพี่น้องอ่าพาพญายูมาหากินน้ำของริมทางแล้วครับ
อืม
ของธรรมชาติพี่น้องของริมทางครับผม น้ำเดี๋ยวน้อยครับผมมาเราจะพาพญายูลงเฮีย
อืม
เมื่อกับเฮียพี่อีเฮียซีเส้นเครื่องมาคือเก่าครับผม
อืม
เดี๋ยวมาล้อลุ้นกันเนาะวันนี้ป่ายังพูดขึ้นปุ๊บปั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 ๊บเต็มเลยเนี่ย
อืม
ปั๊บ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  มึงไปเยอะ ปั๊บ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 
เนี่ย
อ่า
หวานเลยเนี่ย
ปั๊บเลยแล้ว
หวานแหรุดเนี่ย
ฮันนี่
อืม
ไอ้เหี้ย
อืม
มีมอเตอร์ไซค์เลียนผ่านอยู่ข้างทางพอดี
อืม
อ่ะ เดี๋ยวที่ลองมุมอีกก่อนนะลองก่อน
อืม เนี่ย ฮ่าฮ่า ฮ่า อันนั้นปลากินแล้วนู่นนู่นนู่น
รอปูอยู่
ปลากินปลากิน
ไปแล้วไปแล้วไป
ไปเร็วไปเร็วดึงโอ้โห โอ้ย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 
ลบลบลบเอาเอาเบ็ดลบเร็ว
เนี่ย
เอาเบ็ดลบปล่อยวันนี้
อืม อืม
โอ้ยเต็มของอะไรเนี่ยมากูยุ
เต็มแล้วเต็มแล้วอืม บิดกันกิน
เต็มของอะไรเนี่ย
อืม
เอาบับเลย
ดินไหมล่ะ
ยังเลยเฮียที่อย่า
ลุกแล้ว
นี่ละนี่ละ
อืม เฮ้ มันลงแรงมาหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกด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  อุ้ยอุ้ยปลาอยู่ในแหปลาอยู่ในแหได้ปลาตัวนึง
ไหนปลาอะไรปลาอะไรว้ายปลาตะเพียน
โอ้ย
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ลูกใหญ่หมาป่าเธอเกิน
อืม
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ลูกจับตัวตัวปลามันไหวหนี
มันดินตรงไหนไปทางไหนฮะมันดินขึ้นไปทางไหน
ดินดิน อันนี้มันอยู่แล้วนั่นเลย อะไร
หน่อยเนี่ยไปทางไหน
เดี๋ยวลาหาอะไร
เนี่ย หาดิหาดิ
ลาหา
ได้แล้ว ปลาตะเพียนพี่น้องปลาริมคลอง
อยู่นี่ดิ
เฮ้ยนี่
ปลาอยู่นี่
เอ้ามาดิ
ปลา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 
อะไร
ปลาปลานินปลานิน
ไหนให้ผู้ยุจับเลยลูก
เอ้ยดูดูปลานินด้วย
อยู่ได้ปลานินแล้วมัน
เนี่ย
เม็ดยังวะเม็ดยัง
ปลาปลาปลา
กับกิน นี่นี่ไป
ปลานี่นี่แหละ มันออกจากแล้ว โอ้ยออกไปดีดิ เขาตามันเนาะเว้ย
ไป
อุ้ยอุ้ยมันมันโดนคนตัวหลาไหม
นี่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  ไอ้ปลาโชปลาโชไอ้ปลาโช
ว้ายคออี
ไอ้ปลาโคมาเลยปลาโค รถไปเอาถังแล้วลูกลูก ขึ้นเอาถังไปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบกก่อน
เอาอย่านะอย่านะ อย่าฟาว
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพอจะ โอ้ยออกใจ โอ้ยปลาโคออกใจ เฮ้ยหนู
มันอยู่นี่ มันอยู่นี่
อยู่นี่ปลาชอบไอ้จับได้ป่ะไม่ ออกถังมันจับได้เลยเว้ยวะไม่ขึ้นน่ะเป็นไงวะ
โอ้ย ออกไปเลย
ตัวนี้
มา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 
ออกก็ได้ให้มันอยู่นี่
มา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  เอาบ้านไหม บ้านไหม
ไปยัง
ไปไปแล้ว ไปยกปลาล่ะ
มันมีไม่มีแล้ว
ไปไปใต้ถังไปใต้ถังไปโชว์คนไปโชว์คน ไปโชว์คนเลย เดี๋ยวไปเลยหมานอ่ะมือนี่หมานอ่ะ หมานอ่ะน้ำเชียว
หวานเด้อครับพี่น้องควาย
มือนี่เป็นมือหมานอ่ะหมานอ่ะได้หดปู
ไหนพ่อ
พูดไปแล้ว
จะพูดให้ทั้งด้วย
นี่นี่ มือละพะ ให้มันไหมกันโอ้ยมันนี่
เดินหาดูแหก่อน เฮ้ยปลาปลาปลา
ปลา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 
ไปยังไปยัง
ปลานี่นั่นแล้ว
ตัวนี้มันออกมาได้
โอ้ย
น่าปลานิ้นนั่นแล้ว
กูอยู่แก้ปลาแล้วเร็วเจ้าก็ได้
ยัง
เอามา
น้ำตายเลย
แม่จะปลาใส่ถัง
อะไรเอาจับออกเลยปลาตะเพียนนั่น
ตะเพียนใหญ่
หนาวอยู่ด้วย อยู่มา
เออ
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันกองมันเหยาะอยู่ เนี่ยมันกองมันเหยาะอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน่อยไง
อ้าว ปลาตะเพียนป่า โอ้
ปลาตะเพียนปลานิ้นเนี่ย
โอ้ ดีเนาะ
ครับ
เออ
เบ็ดเกาะนะ
เอ็มันก็อยู่ตรงนี้
พูดที ว้ายเหียจะไปเหียมันเมียนเหียบ่ดิ
ครับตลอด
โอ้ มันคือคักแค่ปัดทิโต
อืม ติดดิ
เกาะตั้งแต่จอมยันตีนเลย
อืม แนะนำตื่นเนาะ อืม
น่ะมันตื่นน้ำ
ลาเห็นนี่ลายไหมล่ะ
นี่เนี่ยอยู่นี่แล้ว ห้องเงี้ยวเงี้ยวอยู่นี่
อะไร
เมียอยู่กับทอม
อืม
อืม อืม
อืม
แม่นบ่ล่ะปวดไปปั๊บยังบ่ปวดยัง ไม่งาเนี่ยตีดีเลยวะ
อืม
น้องหัวกัน นั่งเล่นไก่เกะอยู่ ตอนนี้อยู่
ได้อยู่ได้สี่ห้าตัว
พอตาพอตาลง
เอาช่องไหนดีวะพญาอยู่
อืม
มุมไหน
ไม่รู้ละ รู้แล้วเดี๋ยว
พอแล้ว
เฮ้ย แบบเรียนมันเดียว
มึงดูปอ
ปลาเข็งน่ะมันหลายเมียงาดำปึ๊ด
เนี่ยมุมรอเก่ากัน
ไหนวะ
พญาอยู่
เบียร์
เออ
เบียร์
เออเออ
พญาอยู่ เอามุมนี้ก่อนวะ
เออเอาเลย
เอาไกลต้นๆก่อนดิ
อืม
ไอ้ล่ะจะไปต้อยเอาไว้สิมันสุก
อืม
มันก็ไปเลย
เอาเลย
มันแดงแล้วนี่
เนาะย้อนจากพี่ไปพูดแล้วเนาะ
อืมสับเลย
ไปกัน
บับเลยนะ
อืม
อัพเลย
โอ้ยทางเบื่อเลยเว้ย
โอ้ โอ้
โอ้จะโดด
เอา
เฮ้
แม่บอกว่าจะโดด
บอกกูเลี้ยงแล้วเนี่ย มันจะได้ขึ้นละวะนี่นะ
บอกอย่าโดดอย่าโดด หามันมีขวด
อืม
เอ๊หมอนี่
เดี๋ยวบ่ให้เล่นเลย
ใช่
อืม
ย่านขวดเตกลิ้นทาง
โมเมนดอกหาเขาโยนหลงเอาบ่เห็นตอนมัน
เอางม
งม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 
มีน้ำ
อืมงมงม
ยัง
งมงมงม
ทุกอย่าง มาแต่ป่ากระโดด
งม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 
โอ้สร้างนอนนะ
งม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 
งมงมไม่ใช่
อืมงม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโดนขาเมื่อกี้ตัวนี้
ตัวไหนวะ
ไม่รู้ไม่รู้มันไป
ตัวไหน โอ้ย
ไปแล้วไปไปแล้ว
ไปทางไหน
ไปแล้วนู่นแล้ว
โอ้ยมีอะไรหรือมีตะบอกอยู่วะ โอ้ย โอ้ยบ่ถึงนี่ละ
อะไร
ถึงไหม
ว้าดูของแมวหลา
ไปแล้ว อะไรอะไรเอ้ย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 ปานี่ปานี่ปาตะเพียน
เฮ้ย เฮ้ยป่าป่าป่า ป่าคอเนี่ยป่าจ้อเนี่ย
พอเดี๋ยวแล้ว
เนี่ย
ฟังสุดของเนี้ย
เนี่ย
โหเอา
พอไงอ่ะ
เฮ้ยไปจับลูกจับเร็ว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 ลงน้ำแล้วเร็ว
มาเร็วๆ
น้ำช่วยที
อุ้ยว้าย
นั่นนั่นนั่น
ไม่ป่าตัวนี้แล้วมันขี่ขามันอะไร
ไหลเลย
เนี่ย ติดตีมัน
เราจะไปตีมันไหมเว้ย
ลุก ลุกลุกเจอกันนุ่มเจอกันนุ่ม
โอ้
โอ้ย
เห็นยังขึ้นเทิงแล้วมั้งกันไปสลัดไหม
อืม
ไป
บ่มีบ่มี
ได้ไหมโอ้ยได้กินแล้ว
ได้เยอะได้เยอะ ได้พับปน ปล่อยเลย
มาทางนี้
นี่ปลาไม่พ่อดูก่อน
เฮ้ย
ยังดูก่อน
มีอะไรเหรอ
เอกว่าปู่อยู่หลายได้แบบน้อย
วิปูปูปู
ไหนวะ
น้ำ น้ำลงจ่อยล่ะบ่ทันมันแล้ว
โอ้ย
มันลงเหนือแล้ว
ไปนี่เลยลูกไปเยอะเหี้ยขึ้น
เออ
อุ้ยปลาปลาปลา
โอ้โหปลาอะไรกระโดด
ไปยังไปยัง
ปลาช่อนหน่อย
ไหนวะ
โอ้ยไปเลยฉันก็ไปทันเดียว
จะออกไปทะเล
ไหนวะ โอ้ยมาทางนี้
เจ้าของป่าป่าไปเลิกเขา
ปล่อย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 
อืม
ปลาบ่มีพ่อไปหวานตรงนู้น
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนไปรับเหี้ยก่อน
โอ้ยหลายเอ้ยมึงอย่าร้อยหลายน้ำนะเฮ้ย
ตัวอย่าไปฟ้าไปกวนป่าไหมลูกอยากไงถ้าไปว่านถ้าไปกวนป่านี้กันเว้ย
ลูกนอนเล่นน้ำอยู่
คืนเลย ที่บ้านป่า
พ่อหวานมาทางนี้เด้อ เนี่ย ได้เกียรติตกปลาแล้ววันนี้กู เกียรติหน่อย
ไม่ ร้อนถ้าพี่จกส่งนะมึงเบิ่งเถอะ ลงไปตั้งใจบ่แพ้เลยเด้
นี่ตัวอย่าง
เดี๋ยวปลา
โอ้
เดี๋ยวเอาตกปลา
เบิ่งแม่บักยาเบิ่งใส่ถูกแบบนี้
ไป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 
น่ะอย่าอยู่ที่ตรงนี้ได้มันเป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย
ไป มันเป็นมีทางเลย
ลาเบ็ดออกให้พ่อ
เป็นมีทางเลย
โอ้มันลืมลืมเลยนะ
อืม
เป็นมีทาง ไม่ต้องไปเราทั้งคนน่ะที่บ้านหี
ปลาขโมยไปถุง
เนี่ย
ปลานี่ตัวนี้ใหญ่ด้วยนี่
อืม โอ้โห
ไปไปไปโยกไปไป
อย่าดูดนะ เจ้าอ่ะ
เนี่ยอย่าโดด
อย่าโดดนะต้องปล่อยลง
อืม เอาปลาออก
แค่ก้อนกระป๋องเบียร์กูอ่ะ
อืม
มันอันนั้นปลาอย่างตีดอกแดกดอกแดกแล้ว
อืมเปลี่ยนเอาเปลี่ยนหน่อย
โอ้
อืม นี่ตัวใหญ่ไหม
บ่ได้ไม่ ตรงไหนไหมนาง
อืม
มันดอกแดกดอกแดก
เอาเกียบตะเกียบหายเลย
ไหนไปไหนวะ
น่ะมันติดแล้วโอ้ยเนาะ
อืม เอ๊ะโอ้ยออกโอ้โหเออมันจะออกเด้อ
กระป๋อง
อืม
หน้าตาหน้าตาเฮ้ย
พี่นางครับผมได้ปูครับอืม
เอาเนี่ยเอาเอาเอาไปจับ
ตัวใหญ่ไหม
เขียนเลยเนาะ
ไหนตัวใหญ่
นั่น
ไปเลยไปเลย
กูอยู่ก็ยังเห็นเลย
เอาตัวตัวตัวไปเอาปลาใส่ถังตัว
ปลาตะเพียนปลาตะเพียนโอ้ปลานิ่น
เห็นมันยังหลายก็เอาปล่อย
เฮ้ยไปยังอยู่
อะไร
ไหนไหน ปลาใหญ่ปลาใหญ่ เอ้า นั่น
งมเถอะลา
เฮ้
งมตัวละ
เฮ้ มัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาอยู่นี่ปลาปลาปลา
ไป
ปลาอะไร
ปลาปลานี่ปลานี่
ยังไปยัง
โอ้ยคนหนึ่งเห็นปลาโคใหญ่นี่บ่ได้เห็นปลานี้
นี่นี่นี่พักไป
คนหนึ่ง
นี่นี่
อะไรนะเดี๋ยวก็ไปอยู่น่ะ
ว้าย
ว้าย
เอาเอาดิจับไป
ยี่ห้อทำใหญ่
เงินมา
คันที่โอ้ยเขายิงมันโอ้ย
ฮะ บ่เมียนบ่เมียนบ่เมียน
โอ้โอ้โอ้ปลาปลา
บ่เมียน
อะไรเหรอ
นี่ปลานี่ปลานี่อยู่ในแหเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยิงไงเหรอวานเหมันยิงปลาบ่นี่
เออ โอ้โห
ไอ้ยะ
ฮัน
ได้แล้วตัวใหญ่
ตัวใหญ่อ่ะ
เปีย
เออ
พ่อจังไรใหญ่เลย
เนี่ย
พี่น้องครับพี่น้องพี่น้อง
เอาเอาไปไกลๆนะ
นี่ไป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 นี่
เออ ฮะปลาอะไร
ไปนี่
อันนี้หลายอยู่ปะนี้หน่อย
ปาดติโตพญายูเมาแท้ๆมือนี่
เออ
วานได้ลีโอ
เออเออ
โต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 ลีโอกระป๋อง
ในแหมีในแหมี
วานได้ลีโอกระป๋องหนึ่ง
เนี่ย
เมาแท้ๆมือ
มีอีกไหม
นี่นั่นแหละ
บอกมันหมดแล้วนะ
เฮ้ยพ่อป๋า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 
อืม มีคนมายังไงเข้ามาบ่อย
ปลาปลานี้ขึ้นมากูได้ปล่อยบ่ฮู้แล้ว
ขโมยป๋าบ
อืม
ปล่อยวานเราได้ปล่อย
รู้เรื่องเลยมึง
เออ
ได้เบิดเด้
ได้ด้วยเดี๋ยว
ปล่อยปล่อยบ่ปล่อยบ่ฮู้แล้ว
โอ้ยทำบักตำมันอยู่ผาบักตัวมันลื้อแต่โดนแล้ว
อืม
แต่ว่าพ่อมาลุยก่อน
อืม
ตายเห็นได้ขึ้น
อืม
โอ้น้ำหัวมัน
อะไร
ออกไปแล้ว มาหน่อย
หลอน
เอาจับของ
สวัสดีครับ อุ้ยป้าป้าป้า
ไหนวะ
อยู่ในแหนี่แหละ
ปล่อยเลยไปเยอะๆเดี๋ยวผมจะลากขึ้น
แม่นนี่ยัง
เผื่อมันติดพอขึ้นมา
ฮะ อืม
โอ้ป้าป้าป้า
นั่นนั่นนั่นที่พอที่ บอกเอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นแหละ
นะ
เนี่ย
พ่อป้าป้าไหมป้าไหม
เฮ้
ป้าไหม
เฮ้
โอ้ป้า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 ไม่ใช่ป้า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยปู
แต่คำนี่ลุงเอาป่วยไปมันอยู่ตอนเก่า
ปูปู ปูปู
เอา
เออ
คนขายพอคนขาย
เออ
เออ
ขายขยะ
อืม
อันว่างหันมัน
เอาปูจับไปนี่ฉันเนี่ย
ติดตรงเนาะมันก็เอามาเทลง
กดปลากัน
เออ
เป็นเครื่องคู่ถัง
บ่ไอ้ตอนเช้าเห็นมันพูดหลายอยู่เด้
ปูตัวนี้ใหญ่
อืม
เอามาเทเป็น
ใหญ่ครับ
หม้อคู่ถัง
นี่เด้อครับพี่น้อง
ปลาตะเพียนปลานิ้นหน่อย
สูบน่ะร้อนเด้ออย่ากินน่ะ
เออ
อันที่การสูบไปเลยนะ
ที่ข้านแล้วน่ะสูบอยู่บ้านนั่นน่ะไป
มันบ่ได้ฟิวคือวานแหนะ
อืม
โอ้
พ่อมา
อ่ะ
จำปั๊บเปิดลิฟต์แป๊บพอยสามนาทีอะไรน่ะ
เดี๋ยวกันให้มีมือวางก็ยังไม่วางเลย
อืม
มันนี่เลิกตะเวนไปซื้อตัดหัวมันแล้ว
เดี๋ยวขุดมันให้เพื่อนได้หยุดขุดมันก่อน
เลย
ที่อื่นก็บ่ได้อยู่แต่เช้าไปแต่เช้าไปเอามันไปลงแต่เช้า
ขยันเก็บขยะปานนั้นเนาะ
อืม
หวาย
บ่ได้คืนให้เห็น ยังยังเป็นยังอุ้มลุ่มเลย
โอ้ยไม่ชอบเลยเนาะ
ว้าย
ที่ตมเนาะเจ้านั่นน่ะ
อืม
พ่อไปหวานตรงนู้นต่อด้วย
ไหน
อืม
นู่นนู่นปลาเต็มสำหรับอยู่นี่
ยังปวดยังปวดเหียบ่ทันเลียวอยู่
ไหนวะ
ลุงกินแม่นี่เป็น เป็นเบียร์ด้วย
อ่า
อ่ะพี่น้องอันนี้ก็บ่ต้องหยังหลายเนาะนี่ได้พอกินแล้วครับพี่น้อง
ดูดิ เต็มถังเลย
ได้ปลาแบบพอกินครับผมมา สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ไม่ต้องอีหยังหลายครับพี่น้อง
เอ
คล้องกับคล้องเลาะถนนนี่แหละมา
อ อืม
เพิ่นจะอยู่กะหิวหนักหน่อยนึง
อืม
อ่ะตำนี้ก็พออยู่พอกินแล้วพี่น้องเนาะสวัสดี
พ่อ
อืม
ครับผม
อืม
หวานปลาอีกรอบปะ
ไปไว้หนาไปเลย
วานประทันแล้วลูกคำแล้ว
เป็นทำไมวะ
พ่อจะไปหวานปอปลาบ่อไหนไหมเนี่ย
วันบ่ได้อาบน้ำอยู่